สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปการจัดการเรียนการสอนนะคะ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 2 ของสัปดาห์นะคะ เรายังคงเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องวันเข้าพรรษานะคะ เด็กๆมารู้จักประวัติกัน วันเข้าพรรษาไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะคะ
วันเข้าพรรษา
<laughs>
และพระพุทธเจ้าตรัสรู้
วันเข้าพรรษาตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน8เป็นวันที่พระภิกษุสงฆ์เริ่มการอธิษฐานอยู่ประจำในวัดหรือเสนาสนะที่คุ้มแดดคุ้มฝนได้แห่งหนึ่งโดยไม่ไปค้างแรมที่อื่นตลอด3เดือนในฤดูฝนเพื่อไม่ให้พระสงฆ์จาริกไปเหยียบย่ำข้าวกล้าในนาของชาวบ้านเสียหาย กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ให้เด็กๆวาดต่อเติมภาพจากจุดให้เป็นภาพ ต่อไปนะคะเด็กๆหยิบหนังสืออ่านเก่งพูดดีขึ้นมานะคะเปิดไปที่หน้า 46 นะคะบทที่ 26 พร้อมอ่านหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะบอโอทอบททออีทีไม่เอกที่บทที่ 26 สรอะสระ ออะอะสระอะ บทที่ 26 สระอะ ตัวหนังสือสีฟ้านะคะมอมออะอะมอะมะรออรออะอะรออะระ มะระ จอรออะจะขอเอเขไม่โทเค จะเค ออานออานไม่เอกอ่านวออาวาไม่เอกว่าอ่านว่าจออจอรออะระขอเอเขไม่โทเคจอระเค อ่านเป็นคำนะคะ มอะ มะ รออะระ มะ ระ จระเข้อ่านว่าจระเข้ คำหลังรูปภาพคำที่หนึ่งนะคะ กอะกะลออาลากะลากอะกะปออีปิกะปิ กรออะกระ ทออะทะ กระทะ กออะกะ ทออิทิ กะทิ มออะมะ รออะระ มะระ มออะมะ ลออิลิ มะลิ กออะกะ ปออะปะ กะปะ ทออะทะ ลอเอเล ทะเล มออะมะ ลออะละ กออกอ มะละกอ จอรออะจะขอเอเขไม่โทเค จระเข้ อ่านเป็นคำนะคะ กะลา กะปิ กระทะ กะทิ มะระ มะลิ กะปะ ทะเล มะละกอ จระเข้ ต่อไปนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือพัฒนาภาษาอังกฤษ 5 ขึ้นมานะคะ เปิดไปที่หน้า 23 นะคะ คำสั่งบอกว่าให้เด็กๆเขียนคำตามรอยปะ และระบายสีภาพตามสีของวัน เขียนคำตามรอยปะและระบายสีภาพตามสีของวันนะคะ ดูนะคะ ดูตัวหนังสือสีดำๆ แล้วสะกดอ่านไปพร้อมกับคุณครู Saturday Saturday สะกดนะคะ S A T U R D A Y Saturday Saturday แปลว่าวันเสาร์ วันเสาร์สีอะไรคะ วันเสาร์สีม่วง ระบายสีรูปภาพด้วยสีม่วง แล้วเขียนคำตามรอยเส้นปะ อย่าลืมเขียนชื่อและชั้นด้านล่างด้วยนะคะ ต่อไปเด็กๆหยิบหนังสือพัฒนาภาษาไทย 5 ขึ้นมานะคะ เปิดไปที่หน้า 21 นะคะ หน้า 21 คำสั่งบอกว่าเขียนตามรอยปะและเขียนคำตามแบบ แล้วหัดอ่าน คำที่ 1 มาอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ป ล เอ เปร คำที่ 2 ก เอ เก รอ เอ เร เก เร คำที่ 3 ทออะทะ ลอ เอ เล ทะ เล จอ จอ รออะระ ขอเอเขไม่โทเค จระเข้ หออาบอหาบ รอเอเรไม่เอกเร่ หาบ เร่ เขียนคำตามรอยเส้นปะเสร็จแล้ว อย่าลืมเขียนคำตามแบบในช่องว่างด้านหลังด้วยนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อและชั้นด้านล่างด้วยนะคะ ต่อไปเด็กๆหยิบหนังสือพัฒนาอัจฉริยะ QS 6 ขึ้นมานะคะ เปิดไปที่หน้า 37 นะคะ ท่องเที่ยวในป่า เขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนเส้นทางโดยใช้บัตรคำสั่งจากจุดเริ่มต้นไปจุดชมนก ไปจุดชมน้ำตก จุดชมดอกไม้ และจุดชมสัตว์ป่าตามลำดับนะคะ ดูลูกศรนะคะ ลูกศรอันแรก ลูกศรอันแรกชี้ไปที่ ข้างบนนะคะ ลูกศรอันแรกชี้ไปที่ ด้านบน เป็นช่องสี่เหลี่ยมสีชมพูนะคะ มีลูกศรสีแดง ชี้ขึ้นไปด้านบน อันนี้เขาบอกว่าคำสั่งอันนี้บอกว่าให้เดินหน้านะคะ ต่อไปลูกศรสีเขียวในช่องลูกศร สีแดงนะคะ เป็นช่องที่สองที่เป็นสีเขียว ช่องนี้ช่องสีเขียวบอกว่าให้เดินขวา ต่อไปช่องสีส้มให้เดินซ้าย ช่องสีม่วงให้เดินลงนะคะ ทบทวนใหม่นะ สีชมพูเดินหน้า สีเขียวเดินขวา สีส้มเดินซ้าย สีม่วงเดินลง เขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนเส้นทางจาก ไหนคะ ใช้บัตรคำสั่งจากจุดเริ่มต้นไปจุดชมน้ำตก จุดชมดอกไม้ และจุดชมสัตว์ป่านะคะ ตามลำดับ ต่อไปเมื่อเด็กๆใช้คำสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆเขียนตัวเลขลงในวงกลม เขียนตัวเลขลงในวงกลมแสดงจำนวนบัตรคำสั่งจากเส้นทางที่ออกแบบนะคะ ต่อไปมาดูบัตรคำสั่งสีชมพูด้านล่างเนาะ บัตรคำสั่งใช้บัตรคำสั่งสีชมพูเนี่ยเดินหน้ากี่ครั้งให้เด็กๆใส่ตัวเลขลงไปในช่องวงกลมนะคะ ต่อไป ใช้บัตรคำสั่งสี ส้ม กี่ครั้ง เดินซ้ายกี่ครั้งใส่จำนวนลงไปในวงกลม ต่อไป ใช้บัตรคำสั่งสีเขียวนะคะ ให้เดินขวาเนี่ยเด็กๆใช้ไปกี่ครั้งให้เขียนจำนวนลงในช่องวงกลม ต่อไปอันสุดท้ายใช้บัตรคำสั่งสีม่วงนะคะ เดินลงเนี่ยเด็กๆใช้กี่ครั้งก็เขียนจำนวนลงใน ช่องว่างในวงกลมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิป